มากับพี่หน่อยสิ
ฉันคือราชนีน้ำแข็งแห่งรัตติกาลเจ้า ผู้เป็นเจ้าน้ำตาแห่งดวงตาความมืดหยุน ตัวแทนแห่งเหมันจะลงทัน
มานี่เลยยายน้องสาวตัวแสบ ก่อนจะได้สัมผัสความมืดคงได้สัมผัสความเย็นเฉียบจนชาก่อนแล้วล่ะ
พี่สาวฉิง ช่วยหนูด้วย พี่จ๋ากำลังจะปิดชีพหนูเพื่อสันติสุขของชาวโลก
เออว่าแล้วล่ะ ดูจากพลังงานอันล้นเหลือแล้วในอนาคตต้องเป็นจอเวทได้สบายๆเลยละแบบนี้
ปกติแล้วก็ไม่ค่อยเป็นแบบนี้หรอกนะคะ เฮ้ยฉันละอยากจะบ้าตาย ก็นึกว่ามีความมืดอะไรซ่อนตัวอยู่ในตัวของเสี่ยวหยุน พลังแห่งความมืดเหรอ พี่จ๋า หนูไม่คิดว่าจะอ่อนข้อให้พี่จ๋าหรอกนะ เพราะน้ำแข็งของหนูน่ะจะแช่แข็งทุกอย่างที่ผ่านหน้า
ดูเหมือนจะฟื้นฟูแบบสมบูรณ์จริงๆแล้วสินะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้พี่จะจัดตารางการฝึกฝนให้
เอ๊ะ ฝึกฝนเหรอ แต่ไอ้ยา จู่ๆก็รู้สึกเหมือนความเย็นในตัวจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งยังไงก็ไม่รู้ แบบว่าแบบนี้คงฝึกกับพี่จ๋าไม่ได้แล้วแน่ๆเลย
เหรอ ว่าแล้วเชียว ยายตัวแสบคนนี้
เอ๋ พี่จ๋าดูเหมือนหนูจะไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ไม่รู้สึกความเย็นอะไรแล้ว สงสัยจะแค่ตกใจนะ เฮ้ พี่จ๋าทำไมต้องฝึกฝนให้เหนื่อยขนาดนี้ด้วยอ่ะ แบบนี้มีหวังภารกิจปกป้องโลกคงตกเป็นหน้าที่ของพี่จ๋าคนเดียวแหงเลย
เฮ้ย พี่ละเหลือจะเชื่อกับเธอจริงๆเลย เอา ลุกขึ้นมาซะ
ว้าว
เสี่ยวหุ้ยเป็นสัตว์อสูรที่พี่เพิ่งทำสัญญามานะ 2-3 วันนี้ก็ให้มันช่วยฝึกเธอแล้วกันนะ แต่ก็ระวังให้ดีนะ ถ้ากับแค่หมาป่าน้อยเธอยังสู้ไม่ได้ พี่ก็คงหมดคำจะพูดจริงๆแล้วล่ะ
ไว้ใจหนูได้เลย เดี๋ยวหนูจะตั้งใจฝึกฝนกับเสี่ยวหุ้ยเอง ฮีทำไมเจ้าปุยนี่ถึงได้น่ารักขนาดนี้ล่ะเนี่ย
เสี่ยวหุ้ย การเสียสละของนายฉันจะจดจำเอาไว้นะ
ไปกันเถอะ เราไปทำสัญญาเจ้าแห่งความมืดกันดีกว่าเสี่ยวหุย
ถ้ากลับไปตอนนี้ก็คงไม่ห่วงอะไรที่นี่แล้วล่ะ แต่ก็หวังว่าเมืองหลีเจียงจะสร้างเสร็จเร็วๆ จะได้มีเวทมนต์เคลื่อนย้ายให้ใช้กันสักที และฉันจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะ เสี่ยวหุย ช่วงนี้ฉันคงต้องลำบากแกหน่อยแล้วล่ะ
อู้ วู้
อาจารย์ซู คุณมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
โจอี้ การแข่งขันแลกเปลี่ยนนักศึกษาใหม่ทั่วประเทศใกล้จะเริ่มแล้วล่ะ โดยการแข่งขันเป็นทีมจะต้องมีสมาชิกทีมละ5คน ครั้งนี้ที่ฉันรีบมาหาเธอก็เพื่อยืนยันรายชื่อสมาชิกของทีมที่จะออกเดินทางจากสถาบันของเรานะ ในฐานะที่เธอเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งใหญ่ของนักศึกษาหน้าใหม่ ความรับผิดชอบในการเป็นหัวหน้าทีมจึงตกอยู่บนบ่าของเธอ และการจัดตั้งทีมก็ต้องให้เธอในฐานะหัวหน้าทีมเป็นคนดำเนินการ
ไม่มีปัญหาครับ อาจารย์ซู
นี่คือข้อมูลของนักศึกษาที่ติด1ใน10อันดับแรกของการแข่งขันครั้งใหญ่นะ
เจียงชูหลานเลเวล 19 อาชีพนักดาบควบคุมวิญญาณ จงเชยหลานเลเวล 18 อาชีพนักพรตวิญญาณ ถังหลิงซีเลเวล 17 อาชีพนักเวท เว่ยเถียซินเลเวล 17 อาชีพนักรบ หลิวหยางเลเวล 16 อาชีพอัศวิน ชัยฮวาเลเวล 16 อาชีพนักบวช
นี่คือรายชื่อทั้งหมดแล้วล่ะ เธอจะต้องเลือกชื่อ4คนในนี้เป็นทีมของเธอ
ผมตั้งใจจะเลือกนักศึกษาใหม่4คนที่อยู่ในอันดับสูงสุดเป็นเพื่อนร่วมทีมของผมนะครับ
เอ๊ะ จะไม่คิดอะไรหน่อยเหรอ ในการแข่งขันแบบทีม หากเกิดการแข่งแบบยืดเยื้อ จะเป็นเรื่องที่ปกติมาก ซึ่งจะถูกนับว่าเป็นการทดสอบความสามารถในการต่อสู้ต่อเนื่องของทีมด้วย ดังนั้น การมีอาชีพนักบวชที่สามารถฟื้นฟูสถานะของทีมได้อย่างต่อเนื่องจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะ ถึงแม้ว่าในฐานะอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเธอจะสามารถใช้บัฟได้หลากหลาย แต่เมื่อเทียบกับนักบวชแล้วความสามารถในการฟื้นฟูของเธอยังคงต้องด้อยกว่าอยู่แล้วล่ะ และถ้าอ้างอิงจากข้อมูลการแข่งขันเก่าๆ ฉันแนะนำว่าทีมของเธอควรจะเพิ่มนักบวชอีกหนึ่งคนด้วยนะ
ไม่เห็นจะต้องใช้บัฟฟื้นฟูเลยนะครับตราบใดที่เราจัดการศัตรูได้เร็วแล้ว เราจะรอฟื้นฟูทำไม ในตอนที่ผมแข่งขันคนเดียว ผมก็มั่นใจว่าผมจะเป็นอันดับหนึ่งได้ และตอนนี้ผมต้องแข่งแบบทีม แต่ถ้าผมเปิดใช้สายเลือดเทวทูต6ปีก ต่อให้มีคนเดียวและต่อสู้กับศัตรูเป็นกลุ่ม ก็ไม่เกินมือหรอกนะครับ
เฮ้ย ก็ต้องยอมรับแหละว่าโจอี้เขาเหนือกว่านักศึกษาหน้าใหม่ทุกคนจริงๆ หากมีโจอี้คนเดียวเราก็อาจไม่ต้องการนักบวชเพิ่มก็ได้ ใช้กำลังไล่กดขี่ทีมอื่นเอา ถ้าเธอมั่นใจแล้วฉันจะเอารายชื่อพวกนี้ไปให้ท่านผู้อำนวยการพิจารณาแล้วกันนะ
อาจารย์วางใจได้เลยนะครับ เพราะยังไงผมก็จะพาไปได้ที่หนึ่งแน่นอน
จะว่าไปแล้วเรื่องน้องสาวของเธอล่ะ จัดการเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเหรอครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ซูที่ช่วยจัดการเรื่องหาคนทำดอกบัวให้ผมตอนนั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ
อาจารย์ซู พอจะทราบแหล่งตำราเปลี่ยนอาชีพลับไหมครับ
ตำราอาชีพลับหรอ ทำไมล่ะ จะเก็บไปให้น้องสาวเธอใช้งั้นหรอ
หลังจากรู้ว่าสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นเดินทางมาผ่านรอยแยก ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ควรอยู่เฉยๆ เพราะงั้นเลยต้องหาทางทำให้เสี่ยวหยุนมีพลังป้องกันตัวเองได้โดยเร็วที่สุด
คิดรอบด้านดีจริงๆนะเธอเนี่ย แต่ตำราเปลี่ยนอาชีพลับก็มีอยู่เว็บไซต์ของสถาบันนะ แค่ว่า ถ้าอยากซื้อมันก็คงไม่ง่ายนัก ระหว่างก่อนแข่งนี้ก็เตรียมตัวให้ดีๆเถอะ ฉันมีธุระคงต้องไปก่อน
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ทำไมถึงพูดอะไรน่าสงสัยแบบนั้นกันนะ อาจารย์ซู เข้าใจแล้ว ที่แท้มันก็ยากแบบนี้นี่เองสินะ
ข้อจำกัดในการซื้อตำราเปลี่ยนอาชีพลับ นักศึกษาต้องมีเลเวลอย่างต่ำ 25 และต้องทำภารกิจระดับ A ขึ้นไปของสถาบันให้สำเร็จด้วย คะแนน A ขึ้นไป หรือได้อันดับ top 10 ในอันดับภาคพื้นดินหรืออันดับ top 100 ในอันดับสวรรค์
ขนาดตำราที่ถูกที่สุดก็ยังต้องใช้คะแนนมากกว่า 20,000 เลยเหรอ ดูเหมือนคงหาให้เสี่ยวหยุนในเร็ววันนี้ไม่ได้แล้วสิ อย่างน้อยก็อาจจะต้องสักครึ่งปี เอ๊ะนี่มันภารกิจใหม่ของระบบนี่
ตรวจพบว่าการแข่งขันแลกเปลี่ยนนักศึกษาใหม่ระดับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศกำลังจะเริ่มขึ้น ระบบจะให้รางวัลกับความสำเร็จที่ตรงกับผลการแข่งขันโดยรวมของ host
เยี่ยม รางวัลจากภารกิจ2ครั้งก่อนหน้านี้ทำให้ความแข็งแกร่งของฉันเพิ่มขึ้นจนน่ากลัว ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันก็ต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและได้รับรางวัลที่คุ้มค่าเหมือนเดิมสินะ ณ ที่ห้องประชุม <coughs> โอ้ย ก้างติดคออะไรสัก <coughs> รายชื่อสมาชิกสำหรับการแข่งขันทีมที่โจอี้เลือกส่งมาในทางนี้แล้ว จะขอสรุปสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะ ในทีมก็จะมีอัศวินศักดิ์สิทธิ์โจอี้ นักดาบควบคุมวิญญาณเจียงชูหลัน นักพจน์วิญญาณสงชี่หลาน นักเวทถังหลิงซี และก็นักรบเว่ยเที่ยซิน โอ้เดี๋ยวสิ ทำไมถึงไม่มีนักบวชในทีมเลยล่ะ แบบนี้มันจะไม่เสี่ยงเกินไปหน่อยเหรอ การไปแข่งขันยาวโดยไม่มีนักบวชนี่มันจะมีแต่ผลาญพลังกำลังทีมเปล่าๆแต่ฉันว่าแผนนี้ไม่มีปัญหานะ ฉันเชื่อว่าด้วยความสามารถของโจอี้ตอนนี้เขาก็จะสามารถทดแทนส่วนของนักบวชไปได้อย่างแน่นอน หลังจากที่ฉันได้ร่ายมนต์หลอมรวมสายเลือดให้โจอี้แล้วคงไม่มีใครในที่นี้เข้าใจความสามารถของเขาได้ดีไปกว่าฉันอีกแล้วล่ะ ต่อให้ไม่มีเพื่อนร่วมทีมโจอี้ก็อาจจะสามารถการแข่งขันแบบทีมได้ตัวคนเดียวอยู่ดี จะว่าไปพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วโจอี้เขาไม่เพียงแต่สามารถเพิ่มพลังในให้คนอื่นได้แต่ยังมีความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยมอีก แถม skill โจมตีของเขาก็ทรงพลังมากด้วย แค่เขาคนเดียวก็สามารถทำหน้าที่ทั้งสนับสนุนป้องกันและโจมตีได้ครบทั้ง3ตำแหน่งเลยนะเด็ก
ฉันไม่มีข้อโต้แย้งเรื่องการใช้ความสามารถของโจอี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉันก็คิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่ง
ก็ถ้าว่ากันตามนั้นก็ขอเห็นด้วยแล้วกันหวังว่าโจอี้จะแสดงความสามารถที่น่าทึ่งของเขาให้เราเห็นอีกครั้ง งั้นก็ตกลงตามนี้แล้วกันนะ
ผู้อำนวยการต่อไปนี้ก็ฝากเรื่องการฝึกฝนของพวกเขาด้วยนะ ถึงแม้ว่านักศึกษาใหม่กลุ่มนี้จะมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาแต่ความสามารถในการทำงานเป็นทีมยังต้องการปรับตัวเข้าหากันอีกมาก
แน่นอนอยู่แล้วฉันจะส่งให้อาจารย์สูไปแจ้งให้พวกเขารู้และอีก3วันหลังจากนี้พวกเขาจะต้องมาฝึกกับฉัน
<coughs> รอบที่600 601 602ใครทักมาเนี่ย เอ๊ะ นี่มันข้อความจากอาจารย์หวังหุยนี่นะ การสอนแบบส่วนตัวอย่างนั้นเหรอ นี่มันครั้งแรกเลยที่อาจารย์บอกจะสอนฉันหลังจากที่เข้ารับฉันเป็นศิษย์หรือว่าจะช่วยสอนเรื่องทักษะใหม่ๆให้ฉัน แต่ว่าวันนี้ขอเอาของรางวัลค่าคุณสมบัติก่อนแล้วกัน แต่ก็อย่างว่าล่ะนะ แค่ทำภารกิจประจำวันให้เสร็จก็ได้รับค่าคุณสมบัติฟรีๆแล้ว พอมีระบบช่วยแบบนี้อะไรๆก็ง่ายกว่าคนอื่นจริงๆ
โอ้โห เอาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตอนที่33นะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าการแข่งขันของสถาบันนี้กำลังจะเริ่มต้นแล้วนี่ครับกับสถาบันอื่นนะครับโอ้โหช่วงที่สนุกที่สุดก็คือช่วงที่ดวลกันนั่นเองนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นมังงะหรืออนิเมะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอ้โหผมบอกเลยว่า เดือดนะครับช่วงที่สู้กันนี่เดือดจัดเลยนะครับผมก็จะพยายามทำลงแล้วก็ทำให้เต็มที่นั่นเองสำหรับการตัดต่อแล้วก็สำหรับการพากย์นั่นเองนะครับผู้ชมก็ใครที่ชอบเรื่องนี้ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับกดไลค์ให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก 300-400 ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในพากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับผมสำคัญนะครับใครที่อยากอ่านก่อนใครผมทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เพจผู้แปลไปติดตามเพจผู้แปลและไปสนับสนุนผู้แปลกันด้วยนะครับ
เอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณได้รับชมมากเลยนะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเองนะครับในเร็วๆวันนี้พวกเราจะมีการสมัครสมาชิกกันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็จะมีระดับ รากฐานระดับปรมาจารย์และก็ระดับเทพนั่นเองนะครับผมก็เราจะมาฝึกฝนด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับ ส่วนพิเศษสำหรับ ก็เร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะได้มีระบบสมัครสมาชิกแล้วก็ใครที่อยากเป็นสมาชิกของช่องนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณได้รับชมมาแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ